สวัสดีกันด้วย วันนี้เราจะแม้ว่าเราจะเข้าเกมอย่างนี้นะครับ แต่เราจะมาพูดเรื่องของแชมเปี้ยนแต่ละตัวกัน คืออันนี้ก็หมดมุกแล้วแหละ มีคนบอกว่าอยากจะให้ไลฟ์พูดคุยคนดูอีกสักรอบหนึ่งก็วันนี้ก็มาสวัสดีครับคุณน็อกน็อก ซึ่งวันนี้นี่ก็เราจะมาบอกประวัติแชมเปี้ยนตาม request นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ประวัติตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งโอเค น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ตอนนี้มีชื่อที่โหวตมาอยู่สองชื่อนะครับนั่นคือ Twisted Fate แล้วก็ Yasuo ซึ่งผมก็จะเรียงตามนั้นนะ สวัสดีครับคุณ Hot Head Game อะไรครับผม
อ่า Twisted Fate อยากจะช่วยเล่าอ่า
อ่าได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวผมเล่าส่วนเริ่มต้นนะเพราะผมจำไม่ได้ทั้งหมด
อ่าเชิญเลยครับ
คือ Twisted Fate มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่บ้านยากจนและมีพลังเวทเกี่ยวกับไพ่แล้วพอทีเนี้ยเขาก็เริ่มใช้พลังเวทอย่างนั้นอะพลังเวทความสามารถของเขาอะเริ่มตะเวนเริ่มไปปล้นของไปทั่วอะผมจำได้ประมาณนี้
อ่า ก็อันนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของ ที เอฟ แต่จริงๆแล้วว่าเนื้อเรื่องที่น่าสนใจของ ที เอฟ ครับ มันจะมีแบบส่วนอื่นที่น่าสนใจมากกว่า ทีนี้ตัวตัวอย่าง Twisted Fate ครับ เราก็รู้กันว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์แล้วก็มีความเจ้าเสน่ห์แล้วก็สามารถโกงไพ่ได้ทุกเมื่อนะ จุดที่น่าสนใจของ ที เอฟ อยู่ในเนื้อเรื่องของอ่าผมจำชื่อไม่ได้ไอ้ Burning Tide ซึ่งในเรื่องของ Burning Tide ครับ มันจะกล่าวถึงตัวของ ที เอฟ Grave แล้วก็แกงแพงที่มาเกี่ยวข้องกัน ในตอนนั้นครับ ตัวของ Twisted Fate ของเราเนี่ยได้รับคำว่าจ้างของใครสักคนหนึ่งเนี่ยให้ไปขโมยมีดในคลังสมบัติของแกงแพง ซึ่งในตอนนั้นแกงแพงนี่ก็เป็นราชาโจรสลัดที่นั่นนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยง แต่ว่า ที เอฟ เนี่ยก็ประเมินจากค่าตอบแทนที่ได้ แล้วถ้าเกิดงานนี้สำเร็จเนี่ย เขาสามารถเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็สามารถไปช่วยเพื่อนของเขาได้อย่างง่ายๆเลย การนี้ครับทำให้ตัวของ Twisted Fate ของเราเนี่ยได้ทำการอ่าลอบเข้าไป จนมาถึงคลังสมบัติของบิสแคงครับ เอ้ยไม่ใช่ของบิสแคงเฉย ของแกงแพงครับ
ปิดแข็งอะไรอ่ะพี่เจเจเจ
ก็มันชื่อมันใกล้ๆกันนะ ก็นั่นแหละครับ ก็ทำให้
ไม่ใกล้เคียงเลยพี่
บิสแคงกับแกงแพงไง มันก็เป็นการออกเสียงที่คล้ายๆกันอยู่แหละ <laughs> เอาเถอะครับ ก็ตอนนั้นนี้ก็ตัวของ ที เอฟ เนี่ยก็เข้าไปยังคลังสมบัติได้ แล้วก็เห็นเป้าหมาย เพียงแต่ว่าในจังหวะที่เขานั้นกำลังจะขโมยมีดมาได้ครับ จังหวะซิทคอมนี้ก็เกิดขึ้น ตัวของเกรฟครับที่เป็นเพื่อนเก่าของเขาเนี่ยได้เข้ามาหาเขาอ่าเกรฟก็คือเจ้าหมอเนี่ยแหละ เจ้าหมอที่ ที่ถือปืนแล้วก็คาบซิการ์เนี่ยนะครับ ตัวของเกรฟนะครับก็เป็นเพื่อนร่วมแก๊งของ ทรี เอฟ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาก็เป็นโจรปล้นด้วยกันพร้อมกับแก๊งของเขา แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวของเกรฟครับถูกทางการเนี่ยจับตัวไปคุมขังอยู่ในคุก ซึ่งตอนนั้น ที เอฟ เนี่ยก็ปล่อยให้เกรฟนั้นนอนคุกอย่าง ไร้ไร้เยื่อใยครับ ซึ่งอันนั้นนี่คือความคิดของเกรฟนะแต่ว่าความจริงเนี่ยก็คือ ที เอฟ แล้วก็ The Gang ครับกำลัง คือวางแผนเนี่ยจะไปช่วยเกรฟแต่ว่าแผนนั้นล่มครับทำให้เกรฟเนี่ยไม่สามารถหนีออกมาได้ ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้ตัวของเกรฟนั้นแค้น ที เอฟ มาเพราะคิดว่า ที เอฟ เนี่ยไม่ยอมช่วยเขานั่นเอง ทีนี้ เรากลับมาที่ ที เอฟ กันต่อ จากการที่ทั้งสองคนได้ได้เผชิญหน้ากันครับตัวของเกรฟเนี่ยก็แบบไม่ฟังอ่ะเหตุผลอะไรก็ตามคือแบบไม่ฟังแล้วเพราะว่าเห็นเป้าหมายตรงหน้าคือแบบแค้นไงแค้นจะจัด ก็ทำให้ตัวของเกรฟครับกับ ที เอฟ เนี่ยเกิดการปะทะกัน ซึ่งระหว่างนั้นเองเนี่ย ที เอฟ นี่ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างแปลกๆในเมื่อตัวของเขาเนี่ยได้รับงานว่าจ้างที่แสนอันตรายขนาดนี้ทำไมเกรฟถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งอันนี้ก็ยังพูดไม่ทันขาดความครับจังหวะซิทคอมที่สองเนี่ยก็เกิดขึ้น ตัวของแกงแพงครับได้เปิดประตูในคลังสมบัติออกมาแล้วก็ได้พบว่าไอ้สองคนนี้กำลังเถียงกันอยู่ ตัวของแกงแพงที่โกรธจัดๆเลยครับก็เลยทำการสั่งให้ลูกน้องเนี่ยตามล่าทั้งสองคนนี้ ซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็ได้ทำการหนีมาจนถึงบูเชอร์บิดครับเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างคลังสมบัติแล้วก็ท่าเรือเดดพูลของแกงแพง โดยที่ระหว่างทางครับทั้งสองคนนี้ก็เถียงกันต่างคนก็ปาไพ่อีกคนหนึ่งก็ยิงปืนระหว่างวิ่งหนีกันอยู่นะคือจังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะอนิเมะจัดเลย ต่อมาครับก็คือไอ้สองคนนี้ก็หนีไม่รอดครับโดนลูกน้องของแกงแพงเนี่ยล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็ถูกจับตัวไปนั่นเอง นี่ก็คือเนื้อเรื่องใน act แรกครับหรือว่าองค์แรกของ Burning Tide เป็นเนื้อเรื่องที่เราจะได้พูดจะได้รู้ถึงความเป็นมาระหว่าง ที เอฟ แล้วก็ตัวของเกรฟนั่นเอง ที่จริงอ่ะการเลือกตัวของ ที เอฟ มาเนี่ยทำให้เรานั้นสามารถพูดถึงเรื่องเกรฟได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันในองค์ที่สองของ Burning Tide นะครับ ในองค์ที่สองเนี่ยเป็นการกล่าวถึงตัวของแกงแพงที่ได้ทำการกล่าวถามไอ้ไอ้สองคนเนี้ยไอ้สองคนที่แบบมามายุ่งในคลังสมบัติตัวเองเนี่ยว่ามาทำงานให้ใครแล้วก็ต้องการอะไรกันแน่ซึ่งตัวของเกฟกับ ที เอฟ เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องครับก็คือแบบก็ไม่รู้สิมีคนจ้างฉันมาให้ขโมยของเขานายน่ะแล้วก็ช่วยปล่อยฉันไปได้ไหม ซึ่งแน่นอนครับการขออย่างเงี้ยคิดว่าแกงแพงจะให้เหรอ ก็ไม่ให้หรอกครับเออก็จะเล่นมุกแล้วก็จะเล่นแล้ว <laughs> ก็คือไม่ให้หรอก
<laughs> หยุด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 ก่อน
แล้วก็ไอ้แกงแพงเนี่ยก็แบบ รู้สึกว่ามีคนมาแหยมฉันจนถึงที่ขนาดเนี้ยพวกแกนั้นคิดจะตายแล้วใช่ไหม ซึ่งตัวของแกงแพงครับก็ได้จับไอ้สองคนนี้ไปยังเรือเดดพูลซึ่งเป็นเรือประจำตัวของแกงแพงนะเป็นเรือที่เขานั้นฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็ขโมยมานั่นเอง คนดีจะจัด ซึ่งไอ้แกงแพงนะครับก็ได้ทำการจับไอ้สองคนนี้แล้วก็ประจานต่อชาวเมืองทุกคนครับว่าใครก็ตามครับที่คิดแหย่มกับตัวราชาโจรสลัดเนี่ยต้องเจอกับอะไร โดยที่ทั้งสองคนนี้ครับเกือบจะโดนแบบเกือบจะโดนประหารแล้วอีกแค่นิดนึงนิดนึง คราวนี้ว่าในตอนนั้นครับที่ตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยได้แล่นเรือไซเรนของเธอเนี่ยมาพังเรือโจรสลัดของแกงแพงแบบบะคูมเลย อ๋อใช่ผมขอบอกก่อนว่าไอเนื้อเรื่องขององค์หนึ่งสองสามเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเก่านะครับเรียกว่ามาแบบ เจ็ดไม่ไม่ถึงเจ็ดประมาณห้าหกปีแล้วแหละ ซึ่งก็ผมก็จำไม่ได้นะว่าองค์องค์เนี้ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าในเรื่องต่อมาครับก็คือตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยได้มาโจมตีเรือของแกงแพงระเบิดเรือเดดพูลแล้วก็ทำให้แกงแพงแล้วก็ลูกเรือเนี่ย ได้กลายเป็นฝุ่นครับเรียกว่าเป็นฝุ่นเลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนในตอนนั้นน่ะคิดว่าแกงแพงเนี่ยตายไปแล้วแน่ๆ เรียกว่าแบบโดนจมเรือขนาดนั้นแบบยิงกราดยิงขนาดนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าราชาโจรสลัดเนี่ยไปแล้วแน่ๆ ก็เลยมีการเกิดจลาจลในเมืองครับมีคนที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดคนใหม่เนี่ยเยอะเลย อ่าซึ่งตอนนั้นเอง
วันพีซ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมันยังไม่จบตอนนั้นเองครับที่ไอ้สองคนเนี้ยมันดันรอดออกมาได้ <laughs> ดันรอดออกมาจากนั้นอ่ะ คือการประหารของเกรฟกับ ที เอฟ เนี่ยมันคือการที่ทั้งสองคนครับจะโดน ล่ามโซ่กับปืนใหญ่แล้วก็โดนทิ้งลงน้ำครับเป็นการถ่วงน้ำแบบทรมานมากๆนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเองครับที่ตัวของเกรฟเนี่ยได้ ตอนที่แบบกำลังดิ่งลงไปนะทั้งทั้งคู่เนี่ยกำลังดิ่งลงไปเลย ตรงเกรฟครับก็ได้เก็บไพ่สีฟ้าของ ที เอฟ เนี่ยมาไว้กับตัวด้วยทำให้เกรฟครับเลือกที่จะเอาไพ่สีฟ้านั้นให้ ที เอฟ แล้วก็ให้ ที เอฟ เนี่ยหนีไปคนเดียว แต่ได้ว่าไอ้สองคนนี้เป็นคู่พระนางที่ควรจะได้กันสักทีเนี่ยทำให้ไอ้ Twisted Fate ครับมันได้ดำดิ่งลงไปเพื่อช่วยเกรฟอีกรอบก็เป็นจังหวะดีๆครับของทั้งคู่ครับเลย โอเค ทีนี้ประวัติของ ที เอฟ กับเกรฟครับเรียกว่าแพ็คคู่ไปเลยก็จบเพียงเท่านี้ ต่อไปไปดูกับมะเร็งที่แสนจะดีของเกมนี้กันดีกว่า อันนี้ตาม request นะครับถ้าเกิด
ไม่เอาครับ
ฮะ
<laughs> ดี
อันนี้ตาม request นะครับถ้าเกิดใครอยากจะฟังประวัติตัวไหนเนี่ยก็สามารถ request มาได้เลยเดี๋ยวจะเรียงตามคิวให้นะ หลังจากยาโซนี่จะพูดถึงโซน่านะครับแล้วก็
ผมอาจ
จะ ไม่มีแล้วครับก็นั่นแหละรอรอรอดูว่าจะ
รอคนถาม
รอว่าใครอยากจะฟังเรื่องอะไรนะ ทีนี้มาดูกับพ่อมะเร็งที่สมควรจะเป็น support ที่สุดในเกมกันดีกว่าครับ
ทุย
ยาโซครับ The Unforgiven ตัวของอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องบิวเสียงหน่อย เรื่องราวของยาโซครับเริ่มต้นขึ้นไม่เอาดีกว่า เรื่องราวของยาโซครับเริ่มต้นขึ้นในไอโอเนียครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของยาโซนั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยงมาจริงๆมันก็ไม่ใช่เด็กกำพร้านะเอาเป็นว่า
ไม่เอาพี่
ผมจะพูดเนื้อเรื่องของไอ้สองคนนี้ <laughs> ของยาโซกับโยเนะพี่ชายของเขาด้วยละกันเพราะว่าเนื้อเรื่องของสองคนนี้มันค่อนข้างจะเชื่อมต่อกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะฟังเนื้อเรื่องเต็มๆเนี่ยสามารถไปดูในคลิปโยเนะได้นะครับของ MasterNova เนี่ยเคยทำเอาไว้แล้วนะ
ขายของเก่ง
บอกแล้วจะขายจะขายก็ต้องขายจริงๆ ทีนี้
เออต้องหาคนตบมุกให้ด้วยเนี่ย
ทีนี้ครับประวัติของยาโซเนี่ย เรื่องราวของยาโซและโยเนะครับมันเริ่มต้นขึ้นในตอนที่ยาโซนั้นเป็นเด็กๆอยู่แบบกำลังเด็กเล็กๆเลย ตัวของโยเนะกับยาโซครับที่มีพ่อเป็นคนเป็นคนอ่าที่มีพ่อเป็นคนคนเดียวกันเนี่ย ตัวของเขาครับก็ได้ไปฝึกวิชาอยู่ในสำนักดาบแห่งหนึ่ง ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะทั้งโยเนะทั้งยาโซเลย ซึ่งสำนักดาบแห่งนั้นครับเป็นสำนักดาบของอาจารย์โซมาซึ่งเป็นคนที่ลือชื่อมากในเพลงดาบแห่งสายลม ตอนนั้นเองครับที่ตัวของยาโซเนี่ยได้ค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง นั่นก็คือตัวของยาโซนั้นเป็นผู้ใช้วิชาลมอันเก่งกาจครับก็จะได้เห็นว่า ในทุกครั้งที่ยาโซนั้นเคลื่อนที่หรือว่ายืนอยู่เฉยๆหรือแม้แต่เป่าขลุ่ยเนี่ยก็จะมีลมอ่ะล้อมรอบกายเขาเสมอ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ถูกลมเลือกกันแหละ ทำให้เขานั้นเป็นลมบ่อย ในเกมนะ
ทุย อ่ามีคนขอในเรื่องของวารัสแล้วก็นาซัตครับ
ไม่มีปัญหาครับบอกเลยว่ายาวๆยาวๆเลย ตัวละครพวกนี้คือผมศึกษามาแล้วตัวละครเกือบทุกตัวในนี้ครับเป็นตัวละครที่ผมรู้ในเรื่องของเขาแบบเยอะมากๆจะมีก็แค่บางตัวแหละที่ผมนั้นอ่าไม่ชัวร์เท่าไหร่อย่างเช่นอามูมูอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง ทีนี้งั้นมาต่อ มาต่อกับยาโซกัน ตัวของยาโซครับที่รับรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งวิชาลมเอามากๆในตอนที่น็อกซัสนั้นได้บุกโจมตีไอโอเนีย คือไอสองคนนี้มันอยู่ที่ไอโอเนียไง แล้วก็น็อกซัสเนี่ยก็มาบุกครับ ทำให้พวกสำนักของโซมาเนี่ยต้องไปช่วยเหลือประชาชน แต่ตัวของยาโซครับที่ชื่นชอบในการสู้แบบสู้กันสู้กันเออ กระดู เค บี ครับไปติดตามก็ได้
สู้กัน
ที่ชอบเรื่องการต่อสู้แล้วก็การสังหารคนอื่นเนี่ย ก็วนครับอยากจะไปพิสูจน์ตัวเองกลางสนามรบเพียงแต่ว่าถูกพี่ชายแล้วก็อาจารย์โซมาเนี่ยแบบหยุดก่อน โดยที่ให้ผลครับว่าตัวของ
รู้เลยดูใครมา
คือก็นั่นแหละครับบอกให้ยาโซนั้นน่ะทำหน้าที่เป็นองครักษ์ อ่าข้างๆกายอาจารย์โซมาเพื่อไม่ให้มีมือลอบสังหารเนี่ยมาฆ่าตัวของอาจารย์ แล้วโยเนะกับศิษย์สำนักคนอื่นๆเนี่ยก็จะไปปกป้องไอโอเนะเอง ซึ่งยาโอนี่หัวร้อนเลยครับแล้วก็แบบบอกพี่ชายว่ามันเป็นหน้าที่ของข้าข้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ จี จี ดับเบิลยู พี ข้าไปละอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในกลางดึกคืนนั้นเองครับที่ตัวของยาโซเนี่ยทำการผิดคำสั่งแล้วก็ออกไปไล่สังหารศัตรูหรือว่า สังหารพวก ทหารของน็อกซัสเนี่ยไปเป็นเบื่อและหลังจากที่เขากลับมาครับเขาก็พบว่าอาจารย์โซมาเนี่ยเป็นศพไปแล้ว จังหวะละครมากๆคือเนี่ยครับได้เห็นได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความคิดว่าในเมื่ออาจารย์ฉันตายแล้วฉันแบบไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนี้ด้วยเนี่ย ฉันก็คงต้อง เพ่นแล้วแหละ คือคือเขารู้ครับว่าถ้าเกิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ต่อเนี่ยเขาจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่สังหารอาจารย์โซมา นั่นก็เลยทำให้เขานะครับมีความคิดที่จะหนีออกจากสำนัก และโยเนะและศิษย์สำนักคนอื่นๆที่ตามมาที่หลังครับก็ได้พบกับเหตุการณ์นี้ แล้วบังเอิญบังเอิญว่าไอ้วิชาที่อาจารย์อาจารย์โซมาถูกสังหารไปเนี่ยมันดันเป็นวิชาลมที่ยาโสโอะถนัดซะด้วย เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับทำให้ยาโสโอะนั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม แล้วก็จำเป็นต้องหนีการจับกุมของเราเพื่อนร่วมสำนัก แล้วก็ คนทั่วไอโอเนียนั่นเอง ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับแม้แต่โยเนะเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าด้วยนะ
อ่า
ถึงแม้ว่าจะมีความหวังเล็กๆที่ยะที่โยเนะเนี่ยคิดว่ายาโสไม่ใช่คนทำหรอก แต่ยังไงซะใน ในกรณีทั้งสองกรณีเนี่ยคือยาโสเป็นคนฆ่า เกียรติของวงตระกูลของโยเนะเนี่ยก็ต้องเสียอยู่ดี แต่ถ้าเกิดยาโสไม่ใช่ฆาตกร แต่การที่เขาละเลยหน้าที่ในการปกป้องอาจารย์เนี่ย มันก็ถือว่าให้ผลแบบเดียวกัน เหตุการณ์อย่างนี้ครับมันทำให้โยเนะเนี่ยจำใจที่ต้องไปสู้กับยาโสแล้วก็ตัวของยาโสเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกันกับโยเนะแล้วก็สามารถชนะพี่ชายของเขาได้ นี่แหละครับคือประวัติของยาโส ฉายา The Unforgiven เนี่ยก็คือผู้ที่ไม่สามารถถูกให้ได้รับการให้อภัยได้ ก็คือการที่เขานั้นหนีการจับกุมแล้วก็ มีคนคิดว่าเขาเนี่ยเป็นฆาตกรแล้วก็ความผิดบาปนั้นน่ะ ก็คือความผิดบาปที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าการให้อภัยจะสามารถลบล้างได้นั่นเอง นี่คือประวัติของยาโสครับผม
ตอนนี้ก็ฉายา ตอนนี้ไม่รู้ว่าฉายานั้นจะเปลี่ยนไหมเลยครับ
จริงๆมันควรจะเปลี่ยนไปนานแล้วนะ
ก็มีคนขอ
อะไรเอ่ย
มีคนขอไคสาที่จะเข้าในวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่จะเล่าไหม
อืมถ้าเกิดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดอขอกันเยอะเนี่ย ผมก็ทำให้ได้ งั้นผมก็ต้องพูดถึงประวัติของทีโม่ด้วยสินะ
เดี๋ยวพี่คิวโซน่าก่อน
<laughs> คิวโซน่าอยู่ไหน ก็นี่ไงต่อไปนั่นแหละอ่างั้นโซน่าครับเป็นตัวละครที่เรียกว่าประวัตินี้ค่อนข้างน้อยนะ เรียกว่าน้อยน้อยจริงๆอ่ะ เรียกว่าเปิดเผยมาแค่นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นแหละ
นิดเดียว
แล้วก็อาจจะมีเรื่องสั้นที่เพิ่งมาครับที่ค่อนข้างจะทำให้เรารู้ว่าน้องบิกุคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ซาดิสเล็กน้อยแล้วกันใช้ว่าเล็กน้อยได้อยู่ ทีนี้
แน่ใจ โหยพูดใหม่
คุณคุณโมโม่ผมบอกก่อนเลยว่าคุณน่ะช้าไป คุณน่ะมาช้าไป โอเคเดี๋ยวผมจะไล่อ่านคอมเมนต์ก่อนที่เราจะมาเล่าเรื่องของโซน่านะครับ พี่แกทนงทนงตนเตือนไป โยเนะ เพราะว่ารีเวนเป็นคนสังหารพอมีเอี่ยวไหมอันนี้ถูกต้องครับในเนื้อเรื่องปัจจุบันคนที่สังหารอาจารย์โซมาคือรีเวนครับ เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนถ้าเกิดยังไงซะเราก็ไปดูใน Talk with me ครับใน อี พี สัก อี พี หนึ่งนั่นแหละ ผมเคยพูดถึงเรื่องคำสารภาพของดาบที่แตกหักอยู่นะถ้าเกิดใครอยากจะดูเนี่ยก็มีลิงก์นะครับกำลังจะส่งลิงก์ให้โอ้โหขายของเก่งกว่าเดิมอีก
งานขายเก่ง
คนจริงเขาต้องขายกันอยู่แล้วเฮ้ยพี่เจมส์ <laughs> พี่เจมส์
เขาอยู่ในดีตั้งนานแล้วครับ
เอ้าเหรอพี่เจมส์พี่เจมส์มาไงเนี่ย
นั่งสองแถวมาจากปากซอยนี่แหละ ก็นั่งสองแถวมาแล้วก็ต่อบินมาอีกหน่อยหนึ่งครับผม
ทุย
เดี๋ยว
สวัสดีน้องกายครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจินส์วารุนะครับผู้ได้หนึ่งหมื่นซับแล้วนะครับยินดีด้วยครับผม
เย้ขอบคุณครับผมขอให้น้องๆทุกคนตามมาไวๆนะครับ
ตอนนี้ โอเค ทีนี้ครับประวัติของน้องมิกุของเราเนี่ย ตัวของโซน่าครับเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ในไอโอเนียตั้งแต่แรกเริ่ม โดยที่ในตอนนั้นครับคนจากไอโอเนียเนี่ยก็ได้มาพบตัวของเธอครับพร้อมกับ พิณของเธอเนี่ยหรือไม่ก็คีย์บอร์ดจริงๆถ้าถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นตัวของโซน่าใน skin Pentakill เนี่ยมันคือคีย์บอร์ดนะ คือเรียกว่าเครื่องดนตรีแล้วกันคิเซนโดของเธอเนี่ย ตัวของเธอครับได้อยู่กับคิเซนโดเนี่ยอย่างลึกลับ อ่ะในเรื่องเนี่ยมันเริ่มจะลึกลับแล้วมันลึกลับมากคือในตอนที่แบบมีคนพบโซน่าเธอก็อยู่กับพินนี่แล้ว
ลึกลับ
ตอนที่เธอนั้นถูกพรากจากบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย ในวันต่อมาพินเนี่ยก็มาหาเธอ คือมันลึกลับมาก มันลึกลับมาก
ลึกลับมาก
ๆขอบอกเลยครับว่าตัวของโซน่าเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังเวทที่ค่อนข้างจะลึกลับแล้วก็น่ากลัวแล้วก็สวยมากใช่ โอเคแล้วก็เป็น waifu ผมเลยแหละ
สวย สวยดุดันโอเค
ทีนี้
สรุปให้ง่าย
ครับตัวของโซน่าเนี่ยก็ได้เติบโตมาครับเป็นหญิงสาวที่สวยงามแล้วก็เป็น นักดนตรีที่มีชื่อเสียงใน ไอโอเนีย และเธอครับก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยยังเดมาเซียเพราะว่า อ่าต้องการจะ ไปแบบแสดงให้ทั่วลูนเทอร่าเลยซึ่งเธอนั้นก็ตกมาอยู่ที่เดมาเซียจนได้ เผอิญเผอิญกันในช่วงที่เธอนั้นอาศัยอยู่ในเดมาเซียครับตัวของโซน่าเนี่ย เธอนั้นได้อยู่ในช่วงการจับกุมจอมเวทของเดมาเซียพอดี ในตอนนั้นมีการกบฏของไซรัสครับแล้วก็พวก Mage Seeker ทั้งหลายเนี่ยก็ได้ทำการตามล่านักเวทที่อยู่ในเดมาเซีย ซึ่งโซน่าเองนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนตามล่าครับ สำหรับในเรื่องในส่วนนี้คือเนื้อเรื่องที่ชื่อว่าการแสดงครั้งสุดท้ายของโซน่านะครับในเรื่องสั้นของ League of Legends สามารถหาอ่านได้ใน Universe ครับหรือว่าฟังเรื่องที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยต่อไปนั่นเอง ขายเก่งแล้ว โอเค
ๆขายเก่งครับขายเก่ง
ทีนี้เนื้อเรื่องของการแสดงครั้งสุดท้ายครับมันเป็นการกล่าวถึงตัวของโซน่าที่ขึ้นไปยัง บาร์แห่งหนึ่งครับแล้วก็ทำการบรรเลงเพลง จากนั้นครับตัวของเธอเนี่ยก็ได้ทำการบรรเลงเสียงเพลงจนทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเคลิ้มแล้วก็เห็นภาพหลอนเป็นคนที่ตัวเองรักเนี่ยมาทักทายนั่นเอง พระจูบอกกับตอนนั้นครับที่มีเหล่า Mage Seeker เนี่ยที่กำลังตามล่านักเวทเนี่ยได้มาหาโซน่าพอดี จังหวะซิทคอมเลย ซึ่งตัวของโซน่าครับก็ได้ทำการหนีการจับกุมของ Mageseeker ทั้งสามคน จนเธอนั้นจนตรอกครับทำให้เธอนั้นไม่มีทางเลือกที่จะต้องใช้ ulti ของเธออย่าง Crescendo เนี่ยในการบังคับให้พวกเขาเต้นจนกระดูกหัก ใช่ บังคับให้
ใช่
บังคับให้พวกเขาครับเต้นจนแบบแขนขากระดูกหักร้องขอความเมตตาแต่เธอนั้นก็ไม่ยอมหยุดครับ จนในที่สุดครับพวกเขานั้นก็ได้หมดสติไปและเธอนั้นก็ได้หายไปในความมืดมิด ประวัติของโซน่านี่ก็ประมาณนี้ครับ โอเคน้องแกนี่ก็เป็นคนที่น่ารักอยู่ดีอะ
นึกถึงแฟน <laughs> นึกถึงแฟนแฟนอาร์เทสกับโซนาเลยหลังจากที่อ่านในเรื่องนั้นอะ
อ๋อแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับใน ในประวัติของโซน่าเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยู่ใน แอล แอล Universe นะ มันจะมีคำพูดของสเวนครับที่พูดถึงโซน่าด้วย
แว่
สาย สายรับรายงานเรื่องสมบัติแห่งไอโอเนียนี้ข้ารู้มาว่าท่วงทำนองของนางมีพลังสะเทือนไปถึงวิญญาณ และความเงียบของนางนั้น มีพลังที่สามารถฉีกกระชากร่างของคนได้ นี่คือคำพูดของสเวนครับ
ว้าว
สเวนยังพูดอย่างเงี้ย กับน้องหน้าตาใสๆทุกคนดูทุกคนดู น้องหน้าตาใสๆ
ชอบ ชอบชอบความแบบขนาดหยุดไปจากทำงานคือแบบชอบความแบบมีการดัดเสียง <laughs> ได้ feel แล้วจำ dialogue แม่นด้วยนะประเด็น
นั่นแหละครับก็คือประวัติของโซน่าน้อยที่น่ารักของเรานะ ครับ
สาวยันระดับหนึ่งนะเนี่ย <laughs> น้องไม่ใช่ยัน
มันก็ไม่ใช่อย่างเดียวเลยไม่ได้ไม่ได้ไปรักใครสักหน่อยอาจจะมีความซาดิสแค่นิดเดียว
ใจเย็น
นิดเดียวเลยครับ
ๆนิดเดียว ไม่อะผมว่าเทสถูกใจอยู่นะ
เทชอบแหละผมว่าเทชอบแหละ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ live stream ถ้าเกิดอยากรู้ประวัติใครก็ว่ามานะครับของ MasterNova ของเรา ถ้าเกิดใครอยากฟังเต็มๆนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่าง description แล้วนะแล้วก็ขึ้นให้มุมขอบบนนี้ด้วย ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแต่ว่าคงต้องจบเพียงแค่สามคนนี้นะ เพราะว่าแค่นี้นี่ก็ยี่สิบนาทีแล้วนะครับขอบคุณมากที่ยังรับชมกันอยู่ เอาล่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกันแล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to become the Miku เกี่ยวไหมเนี่ย น้องโซน่าก็ยังคงเป็นคนที่น่ารักนะครับ